ให้เวลามาโดนแล้วบ่มีวี่แววว่าสิส่งงาน ตั้งแต่ครูนั้นให้การบ้านแล้วจั่งใดจึงมาเป็นหลายต่าง 2-3 วันหรือ3-4 วันสินัดกันมาส่งว่าซั่นว่า หัวใจสวอยเจ้าบ่ฮัวซาบัดสิว่าแล้วไปกันบ่ได้ ไสบอกว่าสิขยัน ไสว่าสิมาส่งให้ทัน ไสว่าสิมาส่งกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิทำให้เก๋ๆ ไสว่าสิให้โอเค ไสว่าสิเอาเกรดเอ จั่งซี้ต้องได้เกรดเอแน่นอน